อ้าวมื้ออื่นเอื้อยเอื้อยโดนัทมาเอาเด้อลูกเด้อ มื้ออื่นพ่อพาเอื้อยมาเอาเด้อ อ่ามันกินขนมปังผมได้ลูกหนูสิเอาขนมปังทางใดมาให้มัน โอ้ย กินนี่ต้องให้มันกินทีละหน่อยๆได้ขนมปังให้มันกินทีเดียวบ่ได้มัน มันสวบทีเดียวแล้วมันสิหากบาด เอาตัวนี้ <laughs> เบิ่งเบิ่งพ่อเคี่ยวให้ เอานี่ กินแต่ขนมปัง กินขนม
มันมาแต่ไสนี่
นี่อีอ้วนนี่อีอ้วนมาแล้วนี่ อีอ้วนเอาไปทางอีอ้วนนี่ละ อีอ้วนแฮ่งกินยากได้บาดนี่ มีแต่โต๊ะอันเลี้ยงยากๆได้ลูกหลา
เอานี่ น้อยน้อยน้อยเอา
บ่กินอ้อ นี่เห็นบ่ปลามันบ่กินเลยลูกหลา มึงน้อยมันบ่กินปลาเด้ หางมันกำลังเศร้าพอฉีดยามั่ง เดี๋ยวมันยาฉีดตือพ่อเอาไปให้กินเทื่อละครึ่งเม็ดมันก็น้อย แน่นปลามันบ่กินเลยน่ะ เบิดละหน่อย มื้ออื่นยังมาเอา